เต้นเต้นเต้น
ไปเต้นลูกเต้นตรงนั้น เออเต้นลูก
เออโห
โอ้
สุดๆเลยนะครับเออ
<laughs>
สุดๆเลยนะครับคนนี้
เต้นตรงนู้นลูกเออ
เออ
ไปเร็ว
เต้น
ระหว่าง
เออ
รอเรียนนะฮะ สุดยอดเลยครับผมโอ้โห
<laughs>
ไปเต้นนู่น
เต้นตรงกลางเลยครับเต้นตรงกลางเลยวาลิ
เร็ว นู่น
เต้นตรงนู้น เต้นเต้นตรงนู้นตรงนู้นเออ
เออ นั่นละ เออเก่งมากเลย
เก่งมากครับผมเก่งมากโอ้โห
เดี๋ยวเวียนหัวลูกวันนี้ไม่เอาไม่เอา
เออ เต้นเต้น
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณครับ